เรื่องต่อมาที่จะเล่าให้ฟังนี้นะคะ คนที่เป็นทาสแมวฟังแล้วอาจจะสะเทือนใจสักเล็กน้อย เพราะว่ามีเด็กนักเรียนค่ะ เป็นผู้หญิงชั้นมัธยม อุ้มแมวขึ้นมา แล้วก็โยนเข้าไปในกองไฟร้อนๆแบบนี้
เดี๋ยวป้อมยาวเขาเดินออกมาตบ มันเดินขายเนี่ย เออมันร้อน มึงมันกลัวมึงแล้ว
เป็นภาพนักเรียนหญิงนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมากำลังจับลูกแมวสีดำ
อืม ครับ
โยนเข้ากองไฟที่มีควันกำลังลุกแบบนี้ แล้วก็มีเพื่อนอยู่รอบๆถ่ายคลิปเอาไว้
ครับ
หลังจากโยนแมวเข้าไปกองไฟเนี่ยก็ส่งเสียงหัวเราะกันด้วยความสนุกสนาน
อืม
ก่อนที่จะนำคลิปนี้ไปโพสต์ใน Facebook กระทั่งกลายเป็นกระแสดราม่าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าน้องแมวเนี่ยเขามีชีวิตจิตใจค่ะ ถ้าเขาอยากนึกสนุกทีหลังบอกไปเลย ให้ตัวเองเนี่ยกระโดดเข้าไปในกองไฟเอง
โอ้
บางคลิปก็บอกว่าเห็นคลิปแล้วรับไม่ได้เลยค่ะ เด็กตัวแค่นี้จิตใจยังแบบนี้โตไปจะขนาดไหน นี่ขนาดอยู่ในโรงเรียนนะคะ แย่มากๆ ทีนี้หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็ทำให้ผู้บริหารสถานศึกษา พยายามที่จะให้นักเรียนลบคลิป แล้วมีการข่มขู่ด้วยว่าห้ามเผยแพร่
ล่าสุดทางผอ.โรงเรียนนะครับเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี 65 ปีที่แล้วนะครับแต่นักเรียนเพิ่งจะมาโพสต์เมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมาจนกลายเป็นกระแสถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะในโลกออนไลน์คนก็ตำหนิถึงพฤติกรรมที่ทารุณกรรมน้องแมวแบบนี้ แล้วหลังจากทางผอ.เห็นคลิปยอมรับเลยว่าตกใจ แล้วก็รีบตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้ก่อเหตุ2คน
ค่ะ
นักเรียนชั้นม.1 เนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปส่วนนักเรียนหญิงชั้นม.2 เป็นคนที่โยนแมวเข้ากองไฟ สาเหตุที่ทำแบบนี้อ้างว่าคึกคะนอง ส่วนน้องแมวตัวสีดำที่เป็นลูกแมวเนี่ยเป็นแมวจรนะครับ จากการพูดคุยกับเด็กทั้งสองคนทั้งคู่บอกว่าสำนึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วตอนนี้สภาพจิตใจก็ย่ำแย่เพราะว่าโดนทัวร์ลงใน Facebook ในโลกออนไลน์ เด็กทั้งสองคนยืนยันย้ำว่ารู้เท่าไม่ถึงการครับ
ครูบาอาจารย์ของพวกผมบางทีอาจจะไม่ทั่วถึงในการดูแลนะครับวันนี้ที่ อยากจะให้ทางพวกเราเนี่ยให้โอกาสพวกสาวเขามีพื้นที่ตรงนี้ นะเขาทำผิดก็พอแรงแล้วถ้าเราไปยัง ไปโจมตีหรือไปอะไรเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราไม่ให้โอกาส
จากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้น้องสำนึกผิดแล้วใช่ไหมครับ
ก็สำนึกผิดแล้วก็
ผอ.โรงเรียนก็พูดถึงบทลงโทษเด็กทั้งสองคนนะคะ ก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิด แต่ขอรักษาสภาพจิตใจของเด็กก่อน แล้วค่อยลงโทษด้วยการตัดคะแนนคุมความประพฤติต่อไปค่ะ